สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการประกอบชุดน้ำชาสไตล์ loft นะคะ อันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นโต๊ะนะคะ เราจะเอาตัวเหล็กสีวงกลม เหล็กวงกลมเนี่ยวางลงไปนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวไม้ตัวนี้นะคะ จะไม่ได้มีรู mark นะคะ วางลงไปได้เลยนะคะ กะ center แล้วก็สามารถที่จะใช้สว่านยิงได้เลยค่ะ ยิงได้เลยนะคะ ตัวน็อตก็คือสามารถยิงทะลุไม้ได้เลย แต่ว่าเราต้องมีสว่านนะคะลูกค้า ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่ขาโต๊ะค่ะ วางขาลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ น็อตหมุนเข้าไป ตรงนี้จะไม่ต้องใช้สว่านใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ใช้หกเหลี่ยมนะคะ มีอยู่ในกล่องไหม
มีให้
มีอยู่ในกล่องนะคะ ใช้หกเหลี่ยมแล้วก็หมุนได้เลย ข้อสังเกตนะคะ ก็คือว่า ไม่เห็นรูชี้รูตรงนี้ รูอันนี้จะต้องอยู่ด้านในโต๊ะนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมีแกนกลางนะคะ เกี่ยวด้วย นี่รูนี้ รูนี้อยู่ด้านใน ทำเหมือนกันทั้ง3ขานะคะ ก็คือใช้มือหมุนน็อตลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมขันตามนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เอาตัวแกนวงกลมวางลงตรงกลางนะคะ แล้วก็ใช้น็อตขันเข้าไปนะคะ วิธีการเดียวกันเลยก็คือเอามือขันเข้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวใช้หกเหลี่ยมหมุนตามนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง3ด้านนะคะ อันนี้ก็คือจะเสร็จแล้วสำหรับโต๊ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการประกอบเก้าอี้นะคะ อันนี้คืออุปกรณ์นะคะ คือโครงเก้าอี้ ขาเก้าอี้ แล้วก็เบาะนะคะ ให้เราเอาโครงเก้าอี้วางคว่ำไว้กับโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาขาวางลงไปนะคะ แล้วก็ใช้น็อตอันนี้หมุนเข้าไป วิธีการนะคะก็คือว่าเราจะต้องใส่น็อตเข้าไปแต่ละจุดแต่ว่ายังไม่ให้ขันให้แน่นนะคะใส่หลวมๆก่อนทุกๆจุดเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นถ้าเราขันแน่นจุดใดจุดหนึ่งก่อนนะจุดอื่นมันจะ เอาน็อตใส่ไม่ลงนะคะลูกค้า อันนี้ก็คือขันหลวมๆก่อน แล้วหลังจากนั้นก็หมุนให้แน่นทุกจุดนะคะ ใช้หกเหลี่ยมขันให้แน่นทุกจุดนะคะ เราก็จะได้มาเป็นรูปโครงเก้าอี้อย่างนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็วางเบาะลงไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือยิงน็อต ให้เบาะนะคะเข้ากับตัวเก้าอี้ค่ะ ทั้ง4จุดเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเก้าอี้